พูดง่ายๆว่ามึงเป็นคนทวงหนี้ใช่ไหมมึงเป็นคนรับจ้างทวงหนี้ใช่ไหม มึงมาให้เร็วเลยมามานะมาให้ไวเลยนี่กูเว้นวรรคไงพ่อแม่พี่น้องลูกเมียกูยกให้เป็นคนอื่นแล้วกูแทงทะลุหลังเลยมันทะลึ่งกับกู ถอยหลังไปสามสิบปีไอ้สัตว์ไม่ใช่มึงจะปล้นกูกูจะปล้นมึงก่อนด้วย ไอ้เหี้ยนรกจริงๆพวกมึงนี่มันต้องโดนกระทืบก่อนงี้ให้เข้าคุกเข้าใจป่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมบ้านรวมท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ปกติวันของวันก็ มีชีวิตที่สดใสร่าเริงนะได้ซื้อพระได้เปิดพัสดุได้อะไร แต่เมื่อคืนกับวันนี้แม่ลมรั่วจริง ไอ้พวกนรกพวกนี้เมื่อไหร่มันจะตายหาแต่หงไม่มาหมดทักทีก็ไม่รู้นะ เมื่อวานผมเข้าไปดูไลฟ์ต้อมนะครับประมูลพระ ก็พอดีลูกค้าผมทางแม่สายครับเฮียจุ้ยเฮียจุ้ยขอเอ่ยนามเลย แกเข้าไปประมูลพระ ผมก็ทักเข้าไปสวัสดีครับเฮียจุ้ย คือเหมือนกับให้ต้อมเขารู้ว่าเออนี่ก็ลูกค้าผมนะสบายใจได้คุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพนะครับ <coughs> ก็เป็นนั้นจบกันไปสองแสนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ กดออกไม่ได้ดูแล้วกดออก แม่งมัน แคปมาเป็นต้อมเลย ส่งเข้ามาทักผมขอเป็นเพื่อนเลยไอ้ผมก็กดรับสิต้อม กดรับปั๊บเขาบอกว่าพร้อมโอนเลยนะอ่าเอาเบอร์บัญชีให้เรียบร้อยเลย นี่เราก็ยกโทรศัพท์ถามต้อมเลยเฮ้ยยังไงเนี่ยต้อมบอกเฮ้ยพี่ผมผมไลฟ์อยู่ นะ แล้วก็ไอ้เหี้ยมิจฉาชีพแล้วเราก็ แคปหน้าจอดูเบอร์บัญชีมาไม่ตรงกับต้อม ก็เลยแจกกล้วยไปหลายหวี ไอ้สัตว์ มึงไม่มีอะไรจะหากินกันเลยเนาะ แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวนะแม่งส่งไปหาเฮียจุ้ยด้วย เฮียจุ้ยบอกเดี๋ยววันนี้จะไปแบงค์หน่อยว่ามึงทำอะไรกัน คือจะพูดให้ฟังนะครับไอ้คดีแบบนี้มันเป็นคดีมโนโสเล่ถ้าพูดภาษานักเลงนะคดีตำรวจไม่ได้ตังค์เขาถึงไม่อยากยุ่ง ถ้าถามว่าตำรวจเอาจริงเนี่ยพวกมึงติดคุกแน่นอนนะ เขาเอาจริงๆในวันเดียวเขาจับมึงได้แต่มันเป็นคดีลกลงลกศาล สงสารผู้พิพากษาเขา คดีมโนโสเล่มึงรู้จักไหม นะ กูแนะนำนะถ้าไม่มีจะแดกเนี่ยเหี้ยเข้าวัดไปขอข้าวพระกินไป นะอย่าทำสตีนวันนี้เลย แล้วก็ทำได้เฉพาะคนที่เขารู้เท่าไม่ถึงการหรือแบบ ไม่เฉลียวใจอ่ะกับพวกกูนี่มึงอย่ามาทะลึ่งนะ จบไปเคสหนึ่ง แม่ง วันนี้กลางวันเอาพระไปส่งบ้านเจ้านาย
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังจะกลับ ไอ้เหี้ย อยากจะรู้จริงไงบริษัทมึงเนี่ยนะมึงเปิดได้ยังไงว่าว่างปิดไปเถอะ ไปเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกดีกว่า เขาบอกว่าผมเนี่ย ไปค้ำประกันเงินกู้ ถามว่าไปตอนไหนเหตุการณ์นี้เกิดตอนปีใหม่
เอาวะ
ไม่ได้ไปนะใช้ระบบอ้าง นายรักษ์ ศรีเกตุค้ำประกัน แม่งก็ปล่อยเว้ยบริษัทอยู่ไหนวะเนี่ยกูจะไปกู้มั่ง ฮะ กูจะอ้างเลยแม่ง พลเอกประยุทธ์เนี่ยให้กูมากู้เออนะ บริษัทมึงนี่เนี่ยแค่แอบอ้างแค่บอกว่าชื่อคนนั้นคนนี้ค้ำนี่มึงก็ให้กู้อะ แล้วมันก็แปลกนะไอตอนให้กู้เนี่ยเสือกไม่โทรมาถามผม แต่หลังจากเขาหนีไปแล้วแม่งโทรมาให้ผมรับผิดชอบเว้ย โอ้โหมึงนี่สุดยอดเลยนะประเทศไทย
ผู้ใหญ่ครับ
ไอ้เหี้ย ถ้ามึงเปิดบริษัทจริงนะมึงเตรียมตัวเจ๊งได้เลยนะ แต่ถ้าไอ้นั่นเนี่ยกูบอกมึงไปเลี้ยงควายเหอะไปเลี้ยงควายแล้วก็ไปพูดกับควายเอ้ย ไอ้ควายมึงฟังกูนะวันนี้จะมีคนมากู้เงินมึงเป็นควายมึงต้องรับผิดชอบกูนะเอออย่างเงี้ยได้ มีที่ไหนวะ คนค้ำประกันแม่งแค่อ้างชื่อก็ได้เหรอ ไอ้เหี้ยผมมีเครดิตขนาดนั้นเลยเหรอฮะ โอ้บัดซบจริงๆนรกนรกส่งมาเกิดนะพวกมึงเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยไม่ทำมาหากินแล้วก็คอยจะ ร้อยเล่ห์พันเหลี่ยมมาสร้างนิยายนะ ขู่คนนู้นขู่คนนี้ กูเปิดศึกกับมึงเลยดีกว่าเนี่ยกูรักศรีเกตนะฮะ เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวตู่ก็ขึ้นให้อยู่แล้วมึงดูไว้ อยากเจอกูมึงมาเลยถ้ากูเป็นคนค้ำนี่มามา กูอยากจะรู้ว่าบริษัทมึงกับกูเนี่ยใครจะเหลือเงินเยอะกันมาคุยกันหน่อยดิไอ้เจ็ดแม่มามากูอยากเจอนะ บอกมึงติดต่อกันมากูเห็นหายเงียบไปเลยเนี่ยโอ๊ยผมไม่ใช่ผมเป็นคนกลางพูดง่ายๆว่ามึงเป็นคนทวงหนี้ใช่ไหมมึงเป็นคนรับจ้างทวงหนี้ใช่ไหม มึงมาให้เร็วเลยมามานะมาให้ไวเลยไอ้สัตว์มาให้เร็วที่สุดเลย มาเท่าไหร่เดี๋ยวจะใช้ให้มามา มาให้เร็วหน่อยนะ กูจะเปิดเพจเพื่อการพูดคุยเรื่องพระนี่กูว่าต้องคุยกับมึงนั่นแหละ กูชอบชิบหายเลยมึงเคลียร์ถูกตัวเลยเนี่ยนะ กูชอบจังเลยไอ้เหี้ยเรื่องแอบอ้างอ้างอิงอะไรพวกเนี้ยชอบมาก นะ ไอ้เหี้ยนี่ พวกมึงนี่มันต้องโดนกระทืบก่อนอย่างนี้ให้เข้าคุกก็ใช่ป่ะ รู้จักไหม ไม่เคยนอนคุกก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ นี่
ถึงไหม
มาแล้วไอ้แสบ อ่ะสองเรื่องนะครับก็ระวังระวังกันไว้มิจฉาชีพแม่งเยอะนะครับพวกพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิดไอ้พวกเนี้ยเกิดมามีชีวิตก็ไม่คิดอะไรคิดแต่จะหลอกคนนู้นจะหลอกคนนี้จะเบี้ยวคนนั้นจะหักคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับชีวิตแม่งไม่ได้คิดที่อะไรหรอก ใครได้เป็นผัวก็ซวยใครได้เป็นเมียก็ซวย นะใครเกิดเป็นลูกเป็นเต้ามันก็มึงไปเปลี่ยนนามสกุลซะ นะบอกพ่อกูไม่ใช้นามสกุลมึงละนามสกุลมึงมันเหี้ยบอกมันไปอย่างนี้ซะ นะ ไอ้ห่าแม่งหนทางก็มีให้เดินนะเหี้ยขอทานยังมีศักดิ์ศรีดีกว่ามึงเลยเขาหมดหนทางจริงๆก็ถึงก็ไปนั่งขอทาน แต่มึงนี่ไม่ขอแล้วแม่งยังจะต้องมาทำอย่างนี้อีก จังไรคนแล้วบอกโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส้นตีนนะไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูคนเสียหายไม่เป็นไรได้ไงมึงเอาชื่อกูมาอ้างมามามาเดี๋ยวรออย่างนั้นรองี้ผมสำนักงานทนายความ มึงจบที่ไหนไอ้เหี้ยทนายความเขาไม่ทำตัวอย่างนี้ไอ้ส้นตีนอ้างองค์กรอ้างสถาบันเดี๋ยวเธอแม่มึงมา แม่กูจะติดเครื่องแล้ววะ ชัยโรจน์สิริเกียรติสวัสดีครับ คุณแทนหลักร้อยสวัสดีครับคุณสยามนะครับ แม่ พวกนี้มัน มันเลอะเทอะจริงๆอ่ะนะ อยากจะบอกให้มันรู้ว่าโหไอ้เหี้ยมึงนี่นรกชิงชิงหมาเกิดจริงๆเลย ไอ้เหี้ยหมายังสัตว์เสื้อมึงด้วย เนี่ยบางคนก็ไม่รู้เรื่องนะว่าส่งมาปั๊บก็โอนพัวเลยถือความเป็นกันเองลืมดูเลยอ่าโอนไปก็เข้าทางตีนนะครับ ก็เหมือนกันไอ้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยบอกผมเป็นคนค้ำแต่โทรไปหาเมียผมฮะ มึงคิดว่าเมียกูขู่ง่ายไอ้สัตว์เมียกูเนี่ยดุกว่ากูอีกมึงจำเอาไว้ ไอ้สัตว์ มึงเล่นถูกคนแล้วนั่นน่ะฮะ แม่คุณเหน่งนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับคุณภูมิสวัสดีครับเปิดมาตกใจเลย ด่าคนอื่นไม่ด่าพวกเราพวกเราพวกคนดีนะครับ คุณตู่ครับขอบคุณครับสี่ร้อยแปดท่านถ้าไม่ด่าเรตติ้งไม่ขึ้นนะครับมันต้องด่า คุณสมชายสวัสดีครับ วันนี้ก็มีความสุขครับซื้อจอบเล็กอันหนึ่งซื้อ เมกสิทธิ์ ปิดตาองค์หนึ่ง ได้เล็กๆน้อยๆก็ดีใจละชีวิตอย่างเราอ่าพี่โจสวัสดีครับนะครับ ถอยหลังไปสามสิบปีสัตว์ไม่ใช่มึงจะปล้นกูกูจะปล้นมึงก่อนด้วย ไอ้เหี้ยนรกจริงๆนะครับ คุณนอสสวัสดีครับคุณวัชระรามรงค์สวัสดีครับ คุณอะไรเนี่ย บำรุง สวัสดีครับคุณชัยยาสวัสดีนะครับพี่สุรีสวัสดีครับเออเฮ้อหมดตังค์ด้วยรอแป๊บหนึ่งนะครับ มังกรดำดินแดงซื้อพระสององค์หมดตุ๊ดเลย นะครับสวัสดีสวัสดีคุณสุรัตน์สวัสดีครับ พอน้องปูนปูนปูนเนี่ยส่งพระมาแล้วกิ่งเจ็ดรอบนะครับเดี๋ยวคืนนี้ไม่รู้ถึงวันนี้เปล่าถ้าถึงวันนี้คืนนี้เปิดดูเลยนะพี่นะเดี๋ยวเปิดแล้วว่าราคากันเลย
สิบกว่ากล่อง
เขียนเสือให้วัวกลัวเลยครับอาจารย์ผมไม่เอาผมไม่เขียนเสือให้วัวกลัวหรอก
ขายไป
ผมทำทำจริงๆนะผมบอกก่อนนะประเภท
โทรมาตั้งแต่
<coughs> เสียหายสองพันกูจะเสียอีกสองแสนมึงระวังกูไว้นะครับ
ส่งของ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ มันไอ้ห่ามันเรื่องมโนโสเล่ไอ้เหี้ยลกลงลกสารตำรวจเขาไม่อยากยุ่งอ่ะ แล้วเราก็ไม่อยากจะมาถือว่าเป็นอารมณ์แต่แม่ไอ้เหี้ยมึงปลวนเหลือเกินเดี๋ยวโผล่ตรงนั้นเดี๋ยวโผล่ตรงนี้ไอ้ห่า ชีวิตมึงคิดอะไรวะ มันทุเรศนะครับแล้วบางทีบางคนมันพลั้งเผลอไงโอนพัวอย่างเงี้ย ไอ้บไอ้เหี้ยไอ้บริษัทส้นตีนบอกว่าเขาอ้างชื่อผมไปกู้เงินแต่ตอนนี้เขาหนีเหมือนกับให้ผมรับผิดชอบ ได้มึงมาหากูดิ นะมึงจะมาที่อพาร์ตเมนต์หรือจะไปที่ร้านเหนือดวงมึงมาเลยนะมาพรุ่งนี้ได้ยิ่งดีเลยเอาตำรวจมาด้วยนะ มึงมีทนายมึงมีตำรวจมึงเอามาเลยนะมาให้ครบมา อยากจะขึ้นลงขึ้นศาลอีกสักรอบมาเฮ้ยมาเลยมานะแม่บริษัทมึงนี่สุดยอดเลยเฮียอ้างชื่อใครก็กู้ได้เว้ยนะ แล้วถ้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอยืมชื่อพ่อชื่อแม่นะกูจะกู้บริษัทมึงเนี่ยเอาชื่อพ่อชื่อแม่มึงต้องปล่อยนะ ไอ้เฮียนี่ ถ้าไม่ปล่อยนี่ได้เสียเลยนะมึงต้องปล่อยให้กูนะ กูจะเอาชื่อพ่อชื่อแม่มึงมารับรองให้เอาไหม ชิบหายพูดไปได้ มึงคิดว่ากูอยู่หลังเขาเลี้ยงควายอยู่หรือไงเนี่ยไอ้เหี้ย นี่เครื่องบินถ้าการอนุญาตกูขับได้นะมึงรู้ไหมรถไฟกูขับเป็นแล้วไอ้เหี้ย แม่ สวัสดีครับสุดยอดครับอาจารย์คุณนาทีปานอันนี้คือที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรหรอก ให้เราไว้ระวังไว้นะครับ พวกชิงหมาเกิดมันเยอะนะครับพวกกะเลกะลาดเยอะนะครับ ระมัดระวังไว้นะครับเก่งเหลือเกินแม่งโซเชียลนี่สามารถปลอมแปลงก็ได้ทุกอย่างเลยมึงไม่เอาตรงนี้เป็นที่ทำมาหากินวะ มึงรู้ไหมคนที่เขาเก่งโซเชียลนี่เขาหากินได้วันละเป็นแสนเป็นล้านนะ มึงทำไมถึงใช้ความเก่งของมึงไปในทางโง่ๆวะกูไม่เข้าใจมึงเลยฮะ ไอ้ห่า มารับจ้างกูไหมกูให้เดือนสามหมื่นไอ้เหี้ยมาดูโซเชียลให้กูเนี่ย มาดูไลน์ดูเพจดูเฟซอะไรให้กูเนี่ยเอาไหมเพราะกูไม่เป็น ไอ้เหี้ยมากินเงินเดือนกูดีกว่ามั้งไอ้ห่ามาจ้องจะมา ให้คนนู้นโอนคนนี้โอนใครก็จะไปโง่โอนนี่มึงนอกจากคนไม่รู้เรื่องรู้ราว นะ คนเก่งคนรวยคนอะไรเขาไม่โง่ให้มึงหลอกเขาหลอกนอกจากคนจนคนลำบากกันนะให้มึงหลอก แม่ ไอ้เหี้ยนี่มีชีวิตเพื่อจะ คอยซ้ำเขาน่ะใครเขาแย่ซ้ำเขาอีก วัดน่าอร่อยมาก เอ่อ ห่อหมก ดังที่สุด <coughs> นะครับ ถูกครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมแบบนี้ร้อนบอกร้อนหนาวบอกหนาว ชอบก็คุยกันไม่ชอบก็ไม่คุยยิ่งมาสายอย่างนี้มาเดี๋ยวได้เสียเลย ไอ้เหี้ยนี่ เห็นตำรวจเขาเฉยไงตำรวจเขา อึดอัดอ่ะพี่เอาตอนพูดตรงๆผมก็เพื่อนตำรวจเยอะพวกตำรวจเยอะ คดีตำรวจไม่ได้ตังค์ใครก็อย่ามาทำนักหนา แล้วมันคดีมันโสเลจับแม่งขึ้นศาลก็เหนื่อยนะ มันก็เลยได้ใจไง ได้ใจแบบกรีดการ์ด smart dog อยู่เรื่อยมันไม่คดีอาชญากรรมไม่คดีรุนแรงไม่คดีอะไรที่ตำรวจต้องติดตามไอ้คดีอย่างเงี้ยมาลกโลงลกศาลแล้วมันเป็นคดีที่ว่า เฮ้ยพี่ผมเหนื่อยผมก็ไม่ได้ตังค์อ่ะเข้าใจไหม เราคดีรถชนเนี่ยมีการจ่ายตังค์หน่อยมันก็โอเคอันนี้ไม่ได้ว่านะมันเป็นเรื่องจริงเพื่อนผมน้องผมพี่ผมเป็นตำรวจหลายคนมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็ได้ใจไงหลอกเขาได้เรื่อยๆแม่งมึงก็ขู่ถูกคนแล้วไอ้เหี้ยชีวิตกูโดนขู่มาตั้งแต่เด็กแล้วเดี๋ยวเตี่ยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเมียเดี๋ยวลูกกูโดนหมดละ มาเจอมึงอีกคนได้กันเลย อันนี้กูเว้นวรรคไงพ่อแม่พี่น้องลูกเมียกูยกให้เป็นคนอื่นที่กูแทงทะลุหลังเลยมันทะลึ่งกับกูฮะ โอเคครับสวัสดีครับคุณสันติสวัสดีครับละอ่อนบ้านนอกนะครับ คุณโจ๊กเผือกมณีสวัสดีครับ แม่งกลางคืนแบบแมปเพิ่งจะออกจาก เพจต้อมไอ้เหี้ยโทรมาให้โอนเงิน แม่งมึงคิดว่ากูกับไอ้ต้อมไม่รู้จักกันมั้งนะ อ่าจบไปเรื่องก็ถือว่าอ้าวโหสิกรรมไปไอ้พวกนี้พวกไม่มีจะแดก <laughs> รุ่งเช้ามาเหี้ยเสือกโทรไปขู่เมียกูอีกแม่งสำนักงานทนายความทนายพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเรื่องกู้เงินอ้างชื่อเสียรัก ค้ำประกัน แค่อ้างชื่อนี่มึงก็ให้เขาไปแล้วเหรอฮะ ไอ้เหี้ยมึงมีเท่าไหร่วะไหนมึงพูดกูฟังนี่เขากู้ไปเท่าไหร่ ซื้อบริษัทแม่งเลยเหี้ยอยู่ไหนเนี่ยฮะ มึงช่วยโทรกลับมาหากูหน่อยนะกูอยากรู้บริษัทมึงอยู่ไหน ฮะมีเงินประกันเท่าไหร่นะ มีต้นทุนเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อแม่งเลยเหี้ยฮะ แม่นรกจริงๆไอ้พวกกะโหลกกะลาเนี่ย นะครับ สวัสดีครับอาจารย์คนแบบนี้เยอะนั่นนะเยอะมันต้องให้ราบคาบไปเลย นะ คอยจ้องเลยมาหลอกลวงชาวบ้านเขาเนี่ย โกลเด้นบอยสวัสดีครับ คุณอนุชาสวัสดีครับและคนที่เราแอบอ้างว่าเป็นคนกู้นะ ขอโทษนะผมไม่รู้จักกับคุณหรอก แม่งถ้าเป็นศพในดอกไม้จันทร์ยังไม่กล้าวางเลยเฮียศพมันเละ นะครับ ไอ้เหี้ยเป็นผู้หญิงอะคิดว่าเมียกูจะตกใจมั้งว่ากูไปค้ำประกันให้ใครมึงดูที่สวยหน่อยดิเออเผื่อกูหน้ามืดมั่ง แม่งนี่แม่งถ้าเป็นศพกูไม่กล้าวางดอกไม้จันทร์แล้วกูตกใจกูฮะ กูขี้เหร่แต่กูช่างเรื่องนะมึงจำกูไว้ ไอ้ห่า คุณสนอพิมพ์สอนสวัสดีครับ คุณรัตตีสวัสดีครับคุณสุเมธสวัสดีครับ คุณเก่งสวัสดีครับ คุณเอ่อ อะไรนี้อ่ะคุณโอ้กบนาถพระบิดาหลวงพ่อทับวัดทองแพงไหมแพงครับหลักล้าน มิตรอภิทรัพย์ทวีคูณนะเจ้าพ่อเสือหลวงพ่อวง นะครับยิ่งยากยิ่งง่ายสวัสดีครับสุภชัยศรีสายเป้าสวัสดีครับมนัสแก่นสวัสดีครับพี่หมึกบางพีขอบคุณมากสำหรับหัวใจรัวๆโอทุกครั้งที่มาส่งหัวใจรัวๆมาตลอดคุณสาธิตนะครับสวัสดีครับ คุณกังเก๋าหรืออะไรเนี่ยสวัสดีอ้อสบายดีอันนี้ฟังเล่าบ่สบายดีครับนะครับคุณณัฐพลสวัสดีครับ บ่นมากแก่ๆค่ะครับผมแก่แล้ว มัสสานุสวัสดีครับคุณชลินชลินสวัสดีครับ คุณสมชายสวัสดีนะครับคุณกุติวัฒน์สวัสดีครับคุณหน่อยบ้านทุ่งสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์ตันเจริญ พวกนี้ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาไอ้พวกนี้ตายไม่ได้ใส่โลงพี่เขาใส่ถุงดำแล้วห่อเสือแล้วเข้าเตาเลยนะพวกนี้พวกนี้ไม่ได้ใส่โลงครับไร้วาสนาพระสวดไม่ได้ด้วยนะครับ กิมกบินพรุ่งนี้ไปหาอาจารย์ครับขอบคุณครับคุณลุงศักดิ์สวัสดีครับคุณพลสวัสดีครับ คุณวิสิทธิ์สวัสดีนะครับคุณแจ็คนะครับบ้านนาสวัสดีครับ คุณณัฐพลสวัสดีครับคุณสปีดคู่ชีวิตอาจารย์ครับรับคนอะไรเนี่ย รับคนไหมครับ ช่วงนี้ไม่ได้ใช้คนนะ ส่วนนี้ก็มีปืนอยู่สี่ห้ากระบอกกระบอกสิบกว่านัดไม่ต้องใช้คนละ นะครับ แม่งผิดตัวก็ถูกหัวเลย สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณไนท์มาแล้วสวัสดีครับ คุณต้นพระบูชารัตนะ นารายณ์ทรงโคตอนนี้อยู่ที่ว่า ใหญ่หรือเล็กใหญ่ก็หลักแสนเล็กก็หลักหมื่นนะครับ คุณพิสุทธิ์สวัสดีครับคุณสายนะครับสวัสดีครับคุณจำจำลุงสวัสดีครับ คุณเสกสรรเปิดมาได้ยินไอสัตว์เลยครับอาจารย์ <laughs> ไอ้พวกเนี้ยเราไปเทียบมันเป็นคนไม่ได้เพราะมนุษย์หรือคนนั้นเขาจะไม่กระทำสิ่งใดๆให้ชาวบ้านเดือดร้อน การสับประหยอกเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยโกรธได้โมโหได้พูดได้เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็คุยกันแต่ไอ้พวกเนี้ยเราต้องเทียบค่าแม่งเป็นสัตว์และไม่สัตว์ธรรมดาแม่งสัตว์นรกนะครับสัตว์เดรัจฉานยังรู้คุณนะครับกตัญญูซื่อสัตย์ต่อเจ้าของไอ้เหี้ยนี่สัตว์นรกสัตว์นรกนี่จะไม่รับรู้เรื่องบุญเรื่องทานไม่รู้การกุศลไม่รู้อะไรทั้งสิ้นคอยจะขบคอยจะกัดคอยจะสร้างปัญหาให้ชาวบ้านเอาความเดือดร้อนให้เขาพอเขาจับได้ไล่ทันก็ โอ๊ยขอโทษครับไม่เป็นไรครับส้นตีนนะไม่เป็นไรมึงทำเขามัวหมองมึงทำเขาเสื่อมเสียมึงนึกจะว่าเขามึงก็ว่ามึงนึกจะแจ้งมึงก็แจ้งหรือไง แม่งมาขู่ กูว่ามึงขู่ผิดคนละไอ้เหี้ยฮะ ผมสำนักงานทนายความมาให้เร็วที่ เขาต้องออกหมายหมายเรียกหมายจับมึงเข้าใจยัง ไม่เอะอะทนายจะโทรยกหูมาผมทนายทนายแล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกับมึงอะถ้ากูเป็นคู่กรณีระหว่างกูกับมันต้องคุยกันก่อนไม่ใช่คุยกับมึง ฮะเขาแต่งตั้งมาคุยกับกูเหรอ ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจสมัยนะ มีทนายทนายส้นตีนเพื่อนกูลูกน้องกูเป็นทนายเป็นร้อยคน ไอ้เหี้ย ไปให้ไกลๆส้นตีนหน่อยนะครับ ไอ้พวกนรกส่งมาเกิดนะครับ หลวงพ่อผางบล็อกสระเอคอติ่งแสนกว่าบาทครับ พี่ใหญ่ป่าแดดสวัสดีครับ ส่งพระให้อาจารย์แล้วครับห้าองค์ครับผมคืนนี้เปิดกล่องครับสวัสดีครับอาจารย์คุณสำเนียงนะครับสมควรวิหารแดงสวัสดีครับ คุณไนท์มาแล้วติดตามอาจารย์ตลอดเลยครับ คุณสินจังจอมแก่น <laughs> สวัสดีครับพี่ท็อฟฟี่สวัสดีครับ อยากทราบประวัติอาจารย์ปรีชาเอี่ยมธรรมโอ้พี่เปียก ท่านยังอยู่นะพี่ปรีชาเอี่ยมธรรมไม่ใช่ว่าจะเก้าสิบแล้วหรือ หนังสือ อภินิหารพระเครื่องหรืออะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับเก่งมากครับคนนี้เก่งปรีชาเอี่ยมธรรมนี่เก่งมากโดยเฉพาะสายมะขามเฒ่าหลวงพ่อเงินนะครับพระ สายตระกูลพวกหล่อๆอะไรพวกนี้เก่งมากนะเป็นบรมครูเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งเหมือนกันปรีชาเอี่ยมธรรมไว้หนวดนะ ยังอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ พวกนี้มันมันมันโจรกระจอกนะครับผมมีลูกน้องเป็นโจรเยอะแยะมันวางแผนดีกว่านี้เยอะนะครับนี่ไม่โจรกระจอกโจรข่มขู่ไงเอาปากเอาปากเข้าว่าไม่เห็นหน้าตามาขู่ใกล้ๆก็โดนด้ามปืนนะครับ นะครับ พวกนี้มันชีวิตไม่รู้เรื่องหรอกฟังเขาเห่าหอนแล้วก็ไปเสริมสร้างแล้วมันก็ดูหนังมากไป นะครับ ชีวิตไม่ไม่อยากจะคิดกลับไปเดินทางเลอะเทอะนะครับ <coughs> ซีซีซัวเป็นสมัยหนุ่มๆครอบครัวยังไม่มีแต่พระจี้ถึงบ้านเลย ตอนนี้ทำอะไรก็ช่างๆมันเถอะ คุณอภิชาติสวัสดีครับ คุณธนกรสวัสดีครับชอบชอบครับ <laughs> ด่าเสียหมาเลยนี่มันหมาเดียวมันนะครับ อาจารย์ครับเหรียญทองแดงให้ไข่รุ่นสองรุ่นสองก็หลักหมื่นนะพี่ คุณณัฐกิจสวัสดีครับคุณสปิดคู่ชีวิต ใครโดนจานด่าโคตรซวยต้องไปอาบน้ำมนต์สิบวัด <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ คุณวิเชียรสวัสดีครับ คือบอกตรงๆนะคนเราทำอะไรเนี่ย ไม่อย่าไปทำให้เขาเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นการทำให้เขาเดือดร้อนเรื่องชื่อเสียง เรื่องเงินทองหรือจิตใจ นะครับ มันไม่ควรอ่ะ อย่างเราเนี่ยวันๆก็มีเห่าหอนคุยสนุกสนานไปจริงมั่งเท็จมั่งกะโหลกกะลาอะไรมั่งแต่ไม่มีใครเสียหายไงฟังแล้วเพลิดเพลินฟังแล้วสนุกเหมือนเราเปิดจอมาคุยกันอ่ะนะผมเปิดมาทีก็สี่ห้าร้อยท่านนั่งคุยกับผมมันก็เป็นความสนุกสนานแลกเปลี่ยนความคิดกันอยากรู้ไอ้นั่นเรารู้เราก็บอกเราไม่รู้เราเก็บเป็นการบ้านไว้มาเล่าต่อกันใหม่
เบอร์จะครับ
ก็ไม่ได้เปิดมาจะนั่งด่าพ่อล่อแม่ใครนอกจากเราโดนอะไรมาก็เล่าสู่กันฟังแล้วเอาตรงนี้เป็นสื่อกลางว่าฝากถึงมึงเลย
อพาร์ตเมนต์เหรอครับใช่ครับผม
ว่าสิ่งที่มึงทำอยู่นะมันเลวร้ายชั่วชาติมนุษย์เขาไม่ทำกันนะเกิดเป็นมนุษย์ไอ้เหี้ยมึงก็มีพ่อมีแม่เหมือนกูเนี่ยทำไมมึงไม่รักสถาบันครอบครัวมึงไม่รักเกียรติยศชื่อเสียงไม่รักนามสกุลพ่อมึงเลยวะ อย่างเราเนี่ยพ่อแม่เราตายไปสามสิบปีใครมานั่งด่าพ่อเราเราก็เลือดขึ้นหน้าเหมือนกันนะแต่ถามว่าไอ้ห่า มึงจะเด็กหรือผู้ใหญ่วันนี้ไอ้เหี้ยสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรมึงจะทำทำไมว่าทำแล้วมันรอดที่ไหน ชั่วโมงเนี่ยนะ มึงรอดไหมถ้ามึงทำแบบแม่งมึงปล้นแบบจอมโจรตีใหญ่หรือมึงปล้นแบบเสือมเหสวนมึงทำไปเลย ไอ้นี่มึงก็ไม่ได้กระผีกลิ้นเขาแต่มึงมาซีซัวทำแบบทุเรศทุลังทำให้เขาด่ามันไร้ ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีโจรก็โจรให้มันเต็มตัวนะถ้าไม่โจรมึงอย่าเป็นเหลือบเป็นเหลือบเป็นเหี้ยอะไรมาเลยไร้สาระนะครับ
ได้อัพไปเลย
คุณประสิทธิ์ชัยนะครับรูปหล่อทองกรมตำรวจเนื้อทองคำทองคำถ้าพิมพ์ใหญ่แสนกว่าครับพิมพ์เล็กก็ประมาณแสนหนึ่งพร้อมกล่องพร้อมการ์ดนะพระกิ่งเจ็ดรอบรอเก้าก็อยู่หลักหมื่นนะครับสองสามหมื่นสามสี่หมื่นแล้วแต่สวยเนื้อออกเหลืองหรือออกแดงแดงก็แพงกว่าเหลืองหน่อย ไพรัตสุภาพรูปสวัสดีครับ คุณออสนะครับชอบอาจารย์คุยสนุกดีครับผมคุณเพชรสวัสดีครับโสดตัวเท่าบ้านสวัสดีครับรักแท้นะครับขอบคุณครับ ไอ้ไข่ปีห้าหกเขาเล่นหมดนะครับแม้ว่าราคายังไงผมก็ไม่ค่อยทราบ คุณสกรินนะครับสวัสดีครับอาจารย์ติดตามตลอดขอบคุณครับ คุณเพชรนะครับสวัสดีครับ
เสือดอย
คุณอำนาจวิเชียรกวีสวัสดีครับ คุณวรีสวัสดีครับพระอาจารย์สังรุ่นสองก็หลักหมื่นแล้วครับ คุณอะไรเนี่ย โอ้อันนี้ผมไม่ทราบนะแต่เขาพูดกันเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวไว้คืนนี้เจอกันดีกว่าลูกค้ามานะครับ บอกกล่าวไว้นะไอ้พวกมิจฉาชีพมึงระวังตัวไว้ นะครับ ตอนนี้เขายังยังปล่อยปล่อยมึงก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันเดี๋ยวเปิดกล่องพัสดุสวัสดีครับ